สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจในรอบวันนะครับสำหรับคลิปนี้ครับมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเรามาสรุปพูดคุยกันนะครับมากันที่เรื่องแรกครับก็มีประเด็นออกมาจากสื่ออย่างมิลเลอร์นะครับซึ่งเป็นสื่ออังกฤษครับมีการระบุกันออกมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเตรียมที่จะใช้เดียโกดาโลไปเป็นหนึ่งในข้อเสนอที่จะยื่นซื้อตัวดันเซล ดุมฟรีสนะครับแบ็คขวาของอินเตอร์มิลานนะฮะตามรายงานเนี่ยมีการระบุกันออกมาเพิ่มเติมนะว่าเรื่องของการเสริมทัพในตำแหน่งแบ็คขวาของแมนยูเนี่ยยังมีความต้องการอยู่นะครับแล้วก็คนที่จะต้องไปเนี่ยก็คืออารอน วันบิซากานะครับแต่ในรายของดาโลถ้าเกิดสัญญาไม่คืบหน้าแมนยูก็จะเอาดาโลเนี่ยไปสลับดีลกับดุมฟรีสที่อินเตอร์มิลานพร้อมกับบวกเงินอีกก้อนหนึ่งประมาณ สามสิบ ล้านยูโรครับเพราะว่าเอริก เทนฮากต้องการแบ็คขวารายนี้ตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วนะครับแล้วก็มีความต้องการเรื่องของการเพิ่มเติมในตำแหน่งแบ็คขวาให้มันมีคุณภาพเพิ่มขึ้นอีกด้วยนี่คือสิ่งที่เอริก เทนฮากเนี่ยต้องการทำนะฮะแต่ย้ำกันก่อนนะครับว่าเป็นข่าว gossip นะครับส่วนประเด็นที่สองครับมีรายงานเรื่องของโรนัลโดครับตามรายงานจากดิแอตแลนติกครับสื่อดังของอังกฤษเนี่ยมีการระบุกันออกมานะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็มีการพร้อมปล่อยโรนัลโดออกจากทีมตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ก่อนแล้วนะครับแต่ว่าทีมที่ให้ความสนใจหลายๆทีมเนี่ยกลับบอกปฏิเสธไปทั้งๆที่แมนยูเนี่ยก็พร้อมที่จะช่วยในเรื่องของการจ่ายค่าจ้างของโรนัลโดอีกด้วยนะครับเพื่อทำให้นักเตะรายนี้ได้ย้ายทีมได้ตามที่นักเตะต้องการแต่ว่าสุดท้ายก็หลายๆทีมที่สนใจเนี่ยก็เกิดความกังวลนะครับแล้วก็ความเหมาะสมอะไรต่างๆนั่นแหละที่จะดึงโรนัลโดเข้ามานะครับก็เลยไม่ได้ย้ายกันไปนะนี่คือเรื่องราวที่ทางดิแอตแลนติกเนี่ยมีการเคาะกันออกมาในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับอาจจะเป็นเรื่องของเม็ดเงินอะไรต่างๆด้วยแหละนะถึงแม้ว่าแมนยูจะช่วยจ่ายแต่ว่าก็ต้องจ่ายเพิ่มเติมอยู่ดีนะครับส่วนประเด็นอื่นๆนะครับโยงมาที่เรื่องของทางลุคชอนะครับมีกระแสข่าว gossip จากฝั่งสเปนอย่างดาริโอสปอร์ตนะครับมีการระบุกันออกมาครับว่าบาร์เซโลนาเนี่ยได้มีการใส่ list รายชื่อลุคชอแบ็กซ้ายของแมนยูเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในเรื่องการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นะครับเนื่องจากว่าลุคชอเนี่ยมีคุณสมบัติที่ทางบาร์ซ่าต้องการทั้งเรื่องของคุณภาพฝีเท้านะครับแล้วก็ตรงกับตำแหน่งที่ต้องการที่สำคัญก็คือทางลุคชอเนี่ยสัญญาใกล้ที่จะหมดถ้าเกิดสัญญาไม่คืบหน้ากับทางแมนยูเนี่ยก็สามารถเซ็นแบบฟรีๆได้เลยนะครับก็นี่คืออีกหนึ่งกระแสข่าว gossip ที่มาฝากกันส่วนตำแหน่งแบ็คขวานะครับก็คือบันบิซาก้านะฮะมีรายงานกันออกมาจากฝั่งของสื่ออิตาลีอย่างกันโชเมกาโต้นะครับเป็นกระแสข่าว gossip มีการระบุกันออกมาว่าแมนยูเนี่ยก็กำลังหาทางปล่อยอารอนบิซาก้าออกจากทีมในช่วงมกราคมนะครับโดยทีมล่าสุดที่มีข่าวเชื่อมโยงเนี่ยก็คือโรม่า ก็เป็นโชเซ่เมนโยนั่นแหละที่เป็นอดีตกุนซือของแมนยูเนี่ยที่กำลังให้ความสนใจนักเตะรายนี้ดึงตัวกันเข้าไปเพิ่มเติมกันอีกนะครับแต่ว่ายังไม่ทราบนะว่าจะเป็นในรูปแบบแบบไหนนะครับแบบยืมตัวหรือว่าแบบถาวรนะครับก็รอติดตามกันซึ่งจริงแล้วเนี่ยแมนยูก็พร้อมปล่อยบันบิซาก้าตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาอยู่แล้วนะฮะช่วงมกราคมก็ไม่น่าจะพลาดนะครับเรื่องราวของทีมอื่นๆกันบ้างนะครับมาที่ Nottingham Forest กันนะฮะก็มีรายงานจาก Sky Sports เยอรมันนะครับเป็นสื่อที่เชื่อถือได้ซึ่งมีการระบุกันออกมาว่า Forest เนี่ยกำลังให้ความสนใจคว้าตัวเบเกอร์กองหน้าของสโมสรโอริโอนเบอร์ลินทีมจากลีกเยอรมันนะครับซึ่งหัวหอกวัยยี่สิบเจ็ดปีรายนี้ทำผลงานโดดเด่นพอสมควรนะครับลงไปแล้วยี่สิบสามเกมทุกรายการแล้วก็กดไปแปดประตูกับอีกหกแอสซิสต์ด้วยกันนะครับก็เลยทำให้ไปเตะตาฟอเรสนะซึ่งฟอเรสเนี่ยก็เสริมทัพแหลกลานเลยนะครับตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วก็ตอนนี้กำลังเข้าสู่ช่วงตลาดกลางซีซั่นก็จะเสริมเพิ่มเติมกันอีกนะครับส่วนในรายของคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคูนะครับล่าสุดเนี่ยก็มีบทสัมภาษณ์จากผู้อำนวยการทางด้านกีฬาของ เอ บี ไลซิกนะครับก็มีการพูดเป็นในเรื่องของอนาคตของเอ็นคุนคูนะครับว่าอาจกำลังย้ายทีมซึ่งทางนักเตะเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับทางเชลซีอยู่นะครับก็สอบแววการย้ายทีมอะไรประมาณนั้นนั่นแหละนะครับแต่ว่ายังไม่สามารถ confirm แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับว่านักเตะเนี่ยก็เหมือนกับได้รับความสนใจจากหลายๆทีมในยุโรปมากมายแล้วก็มีการเจรจาเยอะมากๆนะครับแนวรับของทีมอย่างยอสโก กวาดิโอเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งแนวรับนะหรือว่าอีกหนึ่งนักเตะที่กำลังได้รับความสนใจจากหลายๆทีมในยุโรปเช่นเดียวกันเพราะว่านักเตะเนี่ยก็ผลงานดีในฟุตบอลโลกนะครับส่วนทางอาร์เซนอลกันบ้างนะครับมีอะไรน่าสนใจบ้างก็มีรายงานออกมาจากสกายปอร์ตของเยอรมันเหมือนกันนะครับมีการระบุว่าทางสโมสรอาร์เซนอลเนี่ยตกเป็นข่าวว่าแสดงความสนใจในรายของโชกองกลางของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะฮะเมื่อพวกเขาเนี่ยรู้ว่าเอ่อเรื่องของสัญญาของโชเนี่ยสัญญามันใกล้ที่จะหมดแล้วนะครับสัญญาประมาณสิบแปดเดือนสุดท้ายนะฮะแล้วก็ทำให้มันไปเข้าตาของทางอาร์เซนอลนั่นเองนะครับอาร์เซนอลก็อาจจะแบบไปโน้มน้าวการคว้าตัวก็ได้นะครับซึ่งพอสัญญามันใกล้ที่หมดเนี่ยราคามันก็จะไม่แรงนะครับประเมินกันออกมาเนี่ยน่าจะไม่เกิน ยี่สิบห้า ล้านยูโรเท่านั้นครับก็รอติดตามกันสำหรับกองกลางวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้นะครับแล้วก็เรื่องของทางอินเตอร์มิลานรวมไปถึงท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับก็ล่าสุดเนี่ยทางอเลสซานโดรบาสโตนีนะครับแนวรับตัวเก่งของอินเตอร์มิลานออกมายอมรับนะฮะว่าในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยได้รับความสนใจจากท็อตแนมฮอตสเปอร์จริงนะฮะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยยืนยันว่ายังมีความสุขดีกับการค้าแข่งกับทางอินเตอร์มิลานแล้วก็ในอิตาลีนะครับก็เลยไม่ได้ย้ายกันไปนะฮะในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ว่าในช่วงอนาคตเนี่ยก็ต้องรอติดตามกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับส่วนเรื่องของชูอัลฟิลิกเนี่ยนะครับก็มีประเด็นเรื่องของการย้ายทีมเช่นเดียวกันเจ้าตัวเนี่ยไม่ได้แบบปฏิเสธเรื่องของการย้ายทีมนะแต่ว่าณตอนนี้เจ้าตัวก็ขอโฟกัสเกี่ยวกับภาพรวมณปัจจุบันก่อนนะครับก็ มารอดูกันในช่วงตลาดช่วงมกราคมนะฮะทางฝั่งแอตมาดริดเองระดับบอร์ดระดับสูงของทางแอตมาดริดก็เพิ่งให้สัมภาษณ์ไม่กี่วันก่อนนะครับว่านักเตะเนี่ยก็เหมือนกับมีความต้องการอยากย้ายทีมด้วยนะฮะเพราะว่าสถานการณ์กับทางต้นสังกัดเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับส่วนในรายของทางอัสซูฟาตินะครับมีรายงานกันออกมาซึ่งนักเตะรายเนี่ยเป็นที่สนใจของเปเชนะครับแต่ว่าทางนักเตะอย่างฟาติเนี่ยก็ออกมายืนยันนะว่าต้องการอยู่กับทางต้นสังกัดณปัจจุบันตลอดชีพตลอดอาชีพการค้าแข่งนั่นเองก็คือเขารักบาร์ซ่าแล้วก็อยากอยู่ต่อไปแบบเรื่อยๆแหละนะฮะนี่คือคำยืนยันของปีกดาวรุ่งรายนี้นะครับนะถึงแม้ว่าจะได้รับความสนใจจากเปเชอย่างหนักก็ตามนะในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานะครับส่วนอีกหนึ่งกระแสที่น่าสนใจของบาร์เซโลนาครับมีรายงานจากสปอร์ตครับสื่อดังของสเปนเนี่ยก็ได้มีการระบุกันออกมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยบาร์เซโลนาในช่วงซัมเมอร์ก่อนมีโอกาสที่จะเซ็นสัญญากอนซาโร รามอสในราคาแบบสุดถูกนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยบาร์ซ่าก็บอกปัดโอกาสการเซ็นสัญญานักเตะรายนี้ไปนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของปัญหาเกี่ยวกับเม็ดเงินด้วยส่วนหนึ่งนะครับเรื่องนั้นก็เราก็ต้องเข้าใจกันด้วยนะครับเพราะว่าบาร์ซ่าเนี่ยเขาก็มีปัญหาเรื่องของเม็ดเงินนะครับก็เลยทำให้แบบอาจจะมีการพลาดเรื่องของเป้าหมายมากมายนะฮะซึ่งตอนนี้รามอสก็เนื้อหอมเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าผลงานดีกับทางเบนฟิก้าแล้วก็ในระดับทางทีมชาติอีกด้วยนะฮะส่วนเรื่องต่อมาครับโยงมาที่เรื่องของคริส สมอลลิงนะครับตามข้อมูลจากจาลูก้าดิมาซิโอนะครับนักข่าวคนดังมีการอ้างว่าอินเตอร์มิลานเนี่ยกำลังให้ความสนใจสัญญาคริส สมอลลิงแนวรับของโรม่านะครับที่สัญญาก็ยังไม่คืบหน้านะฮะนอกจากทางอินเตอร์มิลานแล้วเนี่ยว่ากันว่ายังมียูเวนตุสด้วยนะครับที่กำลังให้ความสนใจนะนักเตะรายนี้ไปร่วมทีมนะครับแล้วก็เรื่องของลาซิโอกันบ้างนะครับลาซิโอมีรายงานจากกาเซตาเดลสปอร์ตนะครับมีการระบุกันออกมาครับว่าลาซิโอเนี่ยกำลังให้ความสนใจมิดฟิลด์ทีมชาติญี่ปุ่นของลิสบอนอย่างโมริตะนะฮะซึ่งลาซิโอต้องการดึงโมริตะเนี่ยมาแทนที่หลุยส์อาเบโตนะครับนะที่มีทีท่าว่าน่าจะย้ายออกจากทีมในช่วงเร็วๆนี้นะฮะแล้วก็ประเด็นอื่นๆที่น่าสนใจครับโยงมาที่เรื่องของบาร์เซโลนากันอีกรอบหนึ่งนะฮะบาร์เซโลนาเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับอินิโกมาติเนสครับเซนเตอร์วัย สามสิบเอ็ด ปีของแอตเลติกบิลเบานะฮะซึ่งนักเตะรายนี้มีโอกาสย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนาแบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์ปีหน้านะครับเนื่องจากว่าสัญญาเนี่ยก็ใกล้ที่หมดแล้วนะฮะหกเดือนสุดท้ายนะครับนักเตะเนี่ยก็ไม่มีทีท่าว่าจะต่อสัญญาอีกด้วยนะฮะก็เลยทำให้มีโอกาสย้ายทีมนะครับส่วนในรายของคิมมินแจนะครับถึงแม้ว่านักเตะรายนี้จะได้รับความสนใจจากหลายๆทีมในยุโรปโดยเฉพาะจากลีกอังกฤษก็คือแมนยูแล้วก็ท็อตแนมสเปอร์แต่ว่าล่าสุดทางลูเซโน สปาเลติเนี่ยออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องของอนาคตของคิมมินแจนะฮะว่าถ้าเกิดทีมไหนสนใจเนี่ยก็สามารถยื่นข้อเสนอเข้ามาได้เลยแต่ว่าระวังแป๊กนะก็คือพวกเขาเนี่ยพร้อมที่จะบอกปัดอยู่แล้วนะฮะตามการคาดการณ์ก็คือ ราคาของคิมมินแจเนี่ยน่าจะประมาณ ห้าสิบ ล้านยูโร เป็นเรื่องของค่าสัญญานั่นเองนะครับ ในรายของเอเดนอาซานะครับก็มีประเด็นที่น่าสนใจเหมือนกันนะฮะก็มีรายงานล่าสุดจากนักข่าวของ Sky Sport อิตาเลียบอกว่าอินเตอร์มิลานเนี่ยกำลังมองหาหรือว่ากำลังเพิ่มเติมเกี่ยวกับแนวรุกเพิ่มเติมนะแล้วก็อาจจะมีการเล็งไปที่การคว้าตัวเอเดนอาซานะครับซึ่งนักเตะรายนี้นะฮะก็คืออนาคตเนี่ยมีโอกาสย้ายออกจากเรอัลมาดริดค่อนข้างสูงมากๆนะครับก็เลยทำให้มีข่าวเชื่อมโยงกับอินเตอร์มิลานนั่นเองนะฮะแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือทางอาซาเนี่ยต้องมีการยอมลดค่าเหนื่อยลงมาหน่อยนะครับเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยรับไว้สูงพอสมควรนะครับในรายของเดนนี่โอโมนะครับก็มีประเด็นที่มีข่าวเชื่อมโยงกับหลายทีมในยุโรปเนี่ยนะฮะล่าสุดเนี่ยทางผู้อำนวยการทางด้านกีฬาของ อาร์ บี ไลป์ซิกก็ออกมายืนยันนะว่าตอนนี้พวกเขาเนี่ยกำลังดำเนินการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับเดนนี่โอโมออกไปอีกนะครับเพื่อเป็นการกันท่าหลายๆทีมในยุโรปที่ให้ความสนใจมากมายนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องราวจากเยอรมันนะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับมีความคืบหน้าในการเจรจาคว้าตัวรามี่เบนเซไบนี่นะครับมาร่วมทีมแบบไม่มีค่าตัวหลังจากจบซีซั่นเนื่องจากว่าแบ็กซ้ายวัยยี่สิบเจ็ดปีรายเนี่ยสัญญาใกล้ที่จะหมดแล้วนะครับกับทางต้นสังกัดก็คือจบซีซั่นนี้ก็คือหมดเลยนะฮะแล้วก็ที่ผ่านมาก็ไม่มีความคืบหน้าเรื่องของการต่อสัญญาด้วยทำให้ก็มีโอกาสย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวนะครับประเด็นสุดท้ายครับโยงมาที่โทมัสบูเนเยนะฮะก็มีรายงานจากเรดิโอสปอร์ตมีการระบุว่าโทมัสบูเนเยแบ็คขวาของทางทีมชาติเบลเยียมแล้วก็โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยคงต้องรอเรื่องของการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์ก็คือซัมเมอร์ปีหน้านั่นแหละหลังจากจบซีซั่นมากกว่านะครับเนื่องจากว่าทางดอร์ทมุนด์เนี่ยไม่มีแผนการที่จะปล่อยตัวนักเตะรายนี้ออกจากทีมช่วงกลางซีซั่นนะครับพูดกันง่ายๆครับก็คือทางดอร์ทมุนด์เนี่ยยอมเสียแบบฟรีๆนั่นเองนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาทางมูริเยเนี่ยก็มีข่าวกับทั้งบาร์เซโลนารวมถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเช่นเดียวกันด้วยโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะที่น่าสนใจสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ